สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอยู่รายการคิดที่เกมคอนเทนต์นะครับผมนี่อยู่ในเกม lastpirates part ที่ 3 นะครับนี่ครับผมกับไอซ์จะมาฟาร์มในส่วนของเวล700 ถึงเท่าไหร่นะ800 8 800 นะครับเกาะที่เราต้องไปเวล700
ร้อย
นะครับหลังที่เราฟาร์มเกาะอาลองเสร็จนะเราจะต้องมาในส่วนของตัวเกาะของเกาะ snow นะครับ ไอเกาะบอลน้ำแข็งนะครับ เพื่อที่เราจะไปฟาร์มพวกตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนนั้นกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะท่านผู้ชมเราอยู่ในเกาะของเกาะ
ก็เรา
snow แล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ นะครับผม
จะไม่หมด
นะครับ เราจะต้องมาฟาร์มตรงนี้นะครับ ให้ถึง อันนี้คือเวลบอลนะ7ไป800นะครับตัวรับ quest ตรงไหนวะ
หลังหินนั่นน่ะ ซ้าย
นี่นะครับ มารับ quest ตรงนี้เอานะฮะ Winter Bandit นะครับ เดี๋ยวผมลองดูดิว่าผมจะ skill เดียวทีเดียวมันตายไหมดูดิ
ไม่ตายมันตายแน่แต่ว่ามันต้องทีตัวไง
ไม่ตายวะก่อนนี้ก็
ตีก่อน
แนะนำอีกสองตัว แนะนำว่า ถ้ามีผลมีเพื่อนมีผลสั่นนะครับ ก็ ให้ตีให้ครบทุกตัวแล้วให้เพื่อนใช้ skill สึนามิที่เดียวไปเลยนะครับ มันก็จะ ง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่า อะไร เพราะว่าไม่งั้นมันจะเขาเรียกว่าอะไร
เอาเนี่ย เอาเรื่อง
ไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับตรงเกาะนี้นะ เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมตัดฟาร์มเสร็จพอดีนะครับ พอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จนะฮะ แล้วก็จะเขาเรียกว่าอะไรครับ ก็คือมันจะ พอเราฟาร์มแบบ ตรงนี้เสร็จแล้วก็ต้องเข้ามาตรงนี้นะครับในส่วนของตัวบอสเนาะ ก็ตรงนี้ครับเวล800นะฮะเข้าไปเลยนะครับเอสมิโก้นะครับ ก็ถ้าตีกับเพื่อนก็
กิโลป่ะ
นั่นแหละ skill เดียวเลยครับบิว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  ครับท่านผู้ชมครับผมมาต่อนะ พอเราฟาร์มส่วนของนั้นเสร็จนะครับ เราต้องมาฟาร์มตรงนี้นะครับ ก็คือมาฟาร์มในส่วนของตรงนี้นะครับ ส่วนของ Sky Bandit นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ ถ้าเราลากมาเป็นจุดเดียวนะ เดี๋ยวผมจะลากให้ดูนะ ปึ๊บ เดี๋ยวรอมันก่อนนะครับ น่ารำคาญมากนะพวกนี้ชอบลากไม่ติดนะ พวกนี้มันมีฮาคินะครับ ระวังด้วย เตะมันรอบเดียวพอนะ อย่าเตะมันหลายรอบนะ นี่ครับ พอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับพอเราอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็กดยิงรัวๆเลยนะสำหรับวิธีการฟาร์มผลไฟนะ อีกสองตัวนั่นแหละ ไม่โดนเหรอ เวนดิ นี่ครับ ก็ให้เราฟาร์มแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนตัวบอสนะ ก็ให้เรามาตรงบอสใช่ไหมครับ ตรงบอสเนี่ยค่อนข้างที่จะง่ายหน่อยนะครับ ก็คือถ้าเราเอาไฟไปใส่รัวๆได้เลยนะครับ มันช้านะครับ เห็นตรงนี้ไหมตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมว่าถ้าอยู่ตรงเนี้ยมันจะฟาร์มง่ายกว่าอยู่ตรงโขดหินนะ โขดหินมันค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ เนี่ยแล้วก็ skill X ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เห็นปะ ก็กด Z ไปเรื่อยๆคือมันจะถอยนะครับ เห็นปะ เวลมันจะเพิ่มนะครับ ส่วนของตรงนี้เนาะ ก็รับ quest ต่อไปก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับตรงนี้ นะครับสำหรับตรงนี้นะครับมันมีประมาณแค่นี้นะครับ ต่อมานะครับท่านผู้ชมครับผมนี่คือเกาะ เวลของ 1,100 นะครับ ถึงประมาณ 2,000 เอ้ยถึง 1,200 นะครับ สำหรับตัว Banana Island นะครับ ให้ตี Island นะครับ ให้ตีตรงนี้นะครับกอริลลานะ ฮะแต่ผมขออนุญาตตีตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับ ก็มาต่อนะ ก็ตอนนี้นะครับผมได้ฆ่าบอสต้นไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ พอเราตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราจะต้องไปฟาร์มในส่วนของตรง ที่บอกไปก็คือ ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นในส่วนของบอสตัวนี้นะครับบอสกอริลลานะครับเนี่ย ไอ้ Monkey King นะครับ ซึ่ง มันควรเป็น King Kong King มากกว่านะครับ แต่ว่าเราต้องมาฟาร์มส่วนตรงนี้นะครับ เวล 1,100 ตรงนี้นะครับ เนี่ยพวกกอริลลาตรงนี้นะครับ ก็ ตรงนี้มีแค่นี้ครับสำหรับตัวเกาะนี้เนาะก็ มีให้ทำบีเซนโตมีซื้อชิซุย แล้วก็ มีซื้อเซเบอร์นะครับในเกาะนี้ก็ เป็นเกาะที่ค่อนข้างที่จะปวดตานะครับสำหรับเกาะ บานาเดียนนะครับ อิสราเอลนะครับ